ตอนบรรยายธรรมเนื่องในวันทอดผ้าป่าสามัคคี วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
โยมกัลยาณมิตรเราทุกท่านเนี่ยมีโอกาสมาร่วมบุญกัน ปีหนึ่งคือสองครั้ง อันนี้คือเรียกว่าผ้าป่าตอนเมษา ส่วนออกพรรษาแล้วเนื่องจากพระคุณเจ้า ท่านจาริกมาจำพรรษานะ ประเพณีถ้าเกิดมีพระภิกษุเกินห้ารูปเราต้องจัดมีการ ทอดกฐิน นะถวายผ้ากฐินพรรษานั้นจะได้ครบองค์ และทั้งสองครั้ง เป้าหมายเราคือ เป็นตั้งกองทุนเพื่อการศึกษา คำว่าเด็กด้อยโอกาสเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นคนจน อย่างเดียวนะคนที่เขาอยากมีโอกาสแต่เขาไม่มีโอกาส โดยเฉพาะลูกมหาเศรษฐีต่างๆเนี่ยเขาด้อยโอกาสในการเรียนรู้เรื่องชีวิต เขาก็ควรจะมา บวชเรียนที่นี่ นะนะคือคนด้อยโอกาสด้อยโอกาส ในการเรียนรู้เรื่องชีวิตไม่ได้แปลว่าคนจน นะก็ อันนี้ เราจะจัดทุกปีบวชภาคฤดูร้อนเพราะว่า เด็กๆที่จะมา อยู่ประจำที่นี่ ต้องบวชเป็นเณรบวชเป็นแม่ชี นะเพราะยุคนี้เนี่ย สังคมข้างนอกเนี่ยมันยากมาก เผลอพับเดียว อายุเจ็ดขวบก็ตั้งท้องได้แปดขวบเป็นคุณแม่ละ นะเราก็ต้องใช้ ศาสนา นะใช้ผ้าขาวมาห่อเขาไว้ ใช้ผ้าเหลืองมาห่อเขาไว้ นะเป็นเกราะป้องกันภัยใน วัยที่เขายัง ดูแลตัวเองไม่ได้ นะเพราะว่าโลกข้างนอกตอนนี้มันอันตราย นะครับก็ ที่นี่ แม้กระทั่งวันปีใหม่ปีใหม่ไทย ปีใหม่จีนปีใหม่สากล ไม่ว่าปีไหนๆไม่ว่าวันไหนๆทุกๆเช้าเราก็เตรียมตัวตายทุกวัน บางทีมันไปขัดแย้งกับความรู้สึกเอ๊ะวันปีใหม่ต้องเฉลิมฉลอง ทำไมพูดถึงเรื่องตาย นะวันนี้พ่อครูขอเปิดประเด็นนี้ นะเราเตรียมตัวตายทุกวันเพราะ ดีก็ตายชั่วก็ตาย จนก็ตายรวยก็ตาย อยากก็ตายไม่อยากก็ตาย กลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายสัจธรรมความจริงคือเราตายแน่ๆ ผู้มีปัญญา ย่อมไม่ประมาท นะก็เวลาไม่มากเมื่อกี้พ่อพ่อครูก็ไปนั่งโน้ตโน้ตโน้ตนะตอนนี้พ่อครูไม่ได้จำอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันหนัก นะแต่เนื่องจากเป็นวันที่พรุ่งนี้ วันนี้เราขีบผม นะปลงผมพรุ่งนี้เราจะมีการบวชนะ แล้วให้ ลูกหลานทุกคนเนี่ยนะและทุกท่าน จะบวชชีหรือบวชพระอะไรก็ช่างเนี่ย นะฟังคำโบราณนิดหนึ่ง คำโบราณนะ ข้อหนึ่ง ยากอะไรก็ไม่ยากเท่าปฏิสังขรณ์ ปฏิสังขรณ์เมื่อกี้พวกผู้คนเจอก็เลยคิดถึง คุณหมอเมื่อวานบอกพ่อครูว่า อยู่ๆก็มีคำหนึ่งเรามาถกกันพ่อครูจำไม่ได้ว่าพูดว่าว่าอะไรมันแปลว่าตัวนี้นะ คุณหมอเปล่าฟังนะ คำว่าปฏิสังขรณ์นี่การบูรณะใหม่ ทำให้กลับคืนดีเหมือนเดิมนี่แหละเรากำลังพัฒนาจิตเรา นี่คือปฏิสังขรณ์แต่ว่าคุณหมอเขาใช้ภาษาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จิตปรุงแต่งก็คือ นัยยะมันคืออย่างนี้เนี่ยยากอะไรก็ไม่ยากเท่าปฏิสังขรณ์ ถอนอะไรก็ไม่ยากเท่าถอนมานะ ที่เขาพูดเป็นภาษา พังเพยว่าทิฏฐิพระ มานะผู้ใหญ่อันนี้คืออัตตา โดยเฉพาะภิกษุสงฆ์ทางฝ่ายเถรวาทเราต้องระวัง นะเพราะเราเหมือนหุ่นเชิด เราเป็น อุปกรณ์ที่ฝึกให้ญาติโยมเนี่ยต้องกราบไหว้เพื่อลดอัตตา ทีนี้ถ้าเราไม่ระวังปุ๊บเนี่ยเราจะเหลิงตัวเอง เราจะเพิ่มอัตตากลายเป็นทิฏฐิพระ นะ ผู้ใหญ่เหมือนกันหลงว่าฉันเป็นผู้ใหญ่สอนให้เด็กต้องทำดีทำอะไร หลงความรู้ตัวเองกลายเป็น เป็นมานะขึ้นมานี่คืออัตตา นะเขาจึงบอกว่าถอนอะไร ก็ไม่ยากเท่าถอนมานะ แต่ถ้าพระสังสายมหายาน แม้กระทั่ง อองค์ดาไลลามะเห็นโยมปุ๊บกราบโยมก่อน เขาเอาโยมเป็นที่ตั้งในการสร้างทำลายอัตตาของท่าน แต่ไม่ใช่ถูกหรือผิดนะ ถ้าทำไปทำมาเดี๋ยวโยมก็มีอัตตาอีกนะ ทางเถรวาทเราก็คือใช้อุบายตัวนี้เพื่อให้โยมเนี่ยลดอัตตา แต่ถ้าคนที่เป็นคนรับเนี่ยถ้าเผลอเมื่อไหร่เนี่ยไปหลงว่าฉันเก่งฉันดีฉันเหนือกว่าคนอื่นฉันศีลมากกว่าคนอื่นเขามากราบเราตลอดเนี่ยอันนี้ระวัง กลายเป็นทิฏฐิพระ ผู้ใหญ่ก็ระวัง นะหลงว่าตัวเองเก่งกลายเป็นมานะขึ้นมาอันนี้คือตัวทุกข์ ข้อที่สาม บุญอะไรก็ไม่ยากเท่าบัพพชา บัพพชาคืออะไร เนี่ย คือการบวช การงดเว้นจากความชั่ว เราบวชนัยยะคือว่าเราจะงดเว้นจากการทำความชั่ว นี่คือการบัพพชา นะหมายถึงการบวชเป็นนักบวช บัพพชาเดิมทีหมายถึง การ บวชเป็นนักบวช ทั่วไป เช่นเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบัพชา สาวกบัพชา และเรียกนักบวชว่าบรรพชิต ในสมัยปัจจุบันใช้เรียกเฉพาะการบวชเป็นสามเณรเท่านั้นคำว่าบัพชา ใช้กับสามเณรเท่านั้นส่วนการบวชเป็นภิกษุเรียกว่าอุปสมบท ความจริงการบวชเป็นภิกษุนั้นจะต้อง ผ่านขั้นตอนการเป็นสามเณรก่อน แล้วจึงอุปสมบทดังนั้นจึงนิยมเรียกรวมกันไปว่าบัพชาอุปสมบท นะอันนี้ให้เราเข้าใจ นะ บุญอะไรก็ไม่ยากเท่าบัพชาแสดงว่าอานิสงส์ของการบวชได้บุญมากที่สุด ได้บุญมากกว่าเราไปหาเงินแสนล้านไปสร้างวัดร้อยละร้อยวัดพันวัด บุญก็ไม่เท่ากับการบวช การบวชจึงมีอานิสงส์มากที่สุด นะ ข้อที่สี่จนอะไรก็ไม่เท่าจนปัญญา เห็นไหม จนปัญญาจึงฆ่าตัวตาย ไปติดเพราะว่าฉันได้เปรียบเสียเปรียบเธอรวยฉันจนฉันได้น้อยเธอได้มากอันนี้คือจนปัญญา เห็นอะไรก็ไม่ยาก เท่า เห็นตัวเอง เรามาอยู่ในศูนย์เนี่ยเรามาดูตัวเองตลอด เช้าสายบ่ายเย็น นะ เรานั่งฟังอยู่นี่แหละเราก็เรารู้ว่าตัวเองกำลังฟังอยู่ นะนี่คือขบวนการทำให้เรามีสติใช้สติตลอดเวลาเนี่ยเห็นอะไร ก็ไม่ยากเท่าเห็นตัวเอง ที่มันยากเพราะอะไรพอนั่งปุ๊บหลับตาปุ๊บโอ้ยเบื่อว่ะเอ้ยมันหงุดหงิดว่ะเอ้ยไปเที่ยวดีกว่าเห็นไหมมันไม่ใช่ง่ายแต่ถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่ ศูนย์เราทำทุกอย่างที่เล่ามาทั้งหมด นะ ทีนี้ก็มีพุทธพจน์อีกอันหนึ่ง นะที่เขาเปรียบเรื่องกองไฟ กองไฟให้ความอบอุ่นแก่คนที่กำลังหนาวสั่น กองไฟให้พลังความร้อนหุงหาอาหารเลี้ยงคนในครอบครัว ซึ่งประโยชน์อยู่ในวงแคบ บางคนปัจเจกฉันหนีเข้าป่าปีกวิเวกนะฉันได้ฉันได้ฉันได้เออฉันได้วิเวกแต่ให้คนอื่นก็ไม่ได้ นะเราเข้าใจว่า ผู้เจ้าสอนว่าต้องสมถะเรียบง่ายต้องวิเวกฉันก็หนีไปอยู่คนเดียวเอาเฉพาะตัวฉันครอบครัวฉัน นะ ถ้ากองไฟขยายผลเป็นแสงสว่างเพื่อส่องทางให้มวลมนุษยชาติให้เกิดดวงตาเห็นธรรมย่อมสร้างประโยชน์ในวงกว้าง นะ พุทธศาสนาไม่ตัดขาดสังคมแต่ก็ไม่คลุกคลี ไม่คลุกคลี นะฤาษีชีไพรที่ติดสุขในฌานตัดขาดจากสังคมแต่ไปติดฤทธิ์ติดเดช ถ้ามัวแต่ดัดตน อันนี้ฤาษีดัดตนไงท่านที่ฝึกโยคะมาก็ต้องระวัง ไม่ใช่มันไม่ดีมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งแต่ถ้าไปหลงอยู่นั่นมัวแต่ดัดตนตัวเองบ่อยๆนะ มันก็ไปติดขันตรงนั้นน่ะถ้าไม่ตัดตน นะถ้าไม่ฆ่าตัวเองซะ นะมันก็มีวันพ้นทุกข์ แต่มันเป็นเทคนิคเป็นอุบายในการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งถ้าไปหลงติดมันก็ตีอยู่กับขันนั่นแหละห่วงแต่สังขารร่างกายนะแล้วไม่ยุ่งกับใคร มันจะเกิดบารมีไหม นะ ถ้าไม่วางตนวางขัน นะไม่มีทางพ้นทุกข์นะต้องวางตนวางขันมาเป็นผู้ให้ ไม่ใช่มัวแต่รักษาขัน ไม่มีวันพ้นพ้นทุกข์คำว่าโยคะต้องระวัง พุทธไม่ได้สอนว่าควรไม่ควรอย่างไร แต่สอนเราให้เห็นตามความเป็นจริง ศีลวินัยมีไว้กำกับตัวเองเพื่อเตือนสติตัวเองไม่ให้ไปเผลอไปทำชั่วแต่ทุกวันนี้เอาศีลวินัยมาจับผิดคนอื่นมากล่าวโทษคนอื่นมันเป็นความชั่วร้ายอย่างยิ่ง ต้องไม่ต้องควรไม่ควรเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มันกลายเป็นกฎเกณฑ์มันเป็นสมมุติและบัญญัติมันไม่ใช่ความจริง แต่เราต้องไม่ทำลายสมมุติบัญญัติคนอื่น ถ้าไปทำลายปุ๊บเนี่ย ก็เป็นการสร้างกรรม แต่จิตเราต้องอยู่เหนือสมมุติ อย่าเป็นทาสสมมุติ ก็ เนื่องจากมีเด็กๆเข้ามาใหม่นะเรื่องนี้ถ้าพ่อครู จำไม่ผิดนะ เคยพูดแล้วไม่รู้นานแค่ไหน นะ อันนี้เด็กๆฟังหน่อยนะ ความกตัญญูกตเวทิตาคือเครื่องหมายของคนดี การกลัวพ่อแม่หกประการจะทำให้เจริญก้าวหน้าในชีวิต ฟังนะลูก เอ๊ะทำไมต้องกลัวพ่อแม่พ่อแม่รักเรา มากมายเลย ก็พ่อแม่รักเราเน่ะยิ่งต้องกลัวกลัวหกอย่างถ้าใครทำได้ชีวิตเราไม่ว่าทางโลกทางธรรมเราจะเป็นผู้เจริญ หนึ่ง กลัวพ่อแม่อับจน กลัวพ่อแม่จะอับจน และให้ทำยังไง ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ต้องทำตัวเป็นคนประหยัด สอง กลัวพ่อแม่อับอาย ให้ทำยังไง ไม่ทำความชั่วหรือสิ่งที่ทำให้ผู้คนดูถูกพ่อแม่เราว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน สาม กลัวพ่อแม่อับเฉา นะให้ทำอย่างไร พูดแต่เรื่องดีๆให้ฟังอย่าพูดเรื่องไม่ดีให้ฟังแล้วอับเฉา นะ ไม่ใช่เราพูดก็พูดจะด่าแม่ก็ด่าจะอะไรงอนก็งอนอย่างเงี้ย นะจิตใจพ่อแม่อับเฉาหมดเป็นบาปนะลูก นะพ่อแม่เปรียบเสมือนพระอรหันต์ของเราเปรียบเสมือนพรหมในบ้าน อย่าไประคายเคือง ข้อที่สี่กลัวพ่อแม่อับปราง อับปรางก็คือล้มละลายอะนะ ให้ทำอย่างไร อย่าเล่นการพนัน อย่าคบเพื่อนชั่ว มัวเมาในอบายมุข นะถ้าอย่างนี้พ่อแม่มีเท่าไหร่ก็หมด นะ ข้อที่ห้ากลัวพ่อแม่อับโชค นะกลัวพ่อแม่อับโชค ให้ทำยังไง ทำแต่เรื่องดีๆให้รู้สึกว่าโชคดีที่มีลูกดีกตัญญู เราทำได้ง่ายๆนั่นแหละ ข้อที่หก กลัวพ่อแม่ไปสู่ปรโลกปรโลกก็คือไปสู่ภพอื่นก็คือตายไปแล้วไปเกิดเป็นอะไรก็ช่างนั่นแหละตอนที่ยังตายยังไม่ไปเกิดเนี่ย นะบุญยังไม่มียังเกิดไม่ได้เนี่ยนะ แล้วไม่มีปัจจัยทำพิธีส่งบุญกุศลไปให้ กลัวพ่อแม่ไปสู่ปรโลกแล้วไม่มีปัจจัยทำพิธีส่งบุญกุศลไปให้ต้องทำอย่างไร ต้องตั้งใจทำมาหากิน รู้จักเก็บออม นะถ้าใครมีความกลัวพ่อแม่หกอย่างนี้เนี่ยชีวิตเราจะเจริญ นะแล้วก็เขาก็เตือนอยู่ ไม่ให้กินสองอย่าง ไม่ให้กินสองอย่าง หนึ่ง เหล้า และของมึนเมา สองยาพิษ นะกินแล้วมันจะตาย กินเหล้ากินแล้วมันจะขาดสติ นะ ไม่ให้เล่นสองอย่าง นะ หนึ่งเล่นการพนัน สองเล่นลามก ต่างๆมันจะผิดศีล นะไอ้นี่ก็ เป็นคำโบราณเตือนสติกันแล้วช่วงสั้นๆอย่างนี้พ่อครูก็ขอ อนุโมทนาบุญที่ทุกท่านเนี่ยมาปิดทองหลังพระ การจรรโลงศาสนานั่นไม่ใช่พูดเก่งๆเฉยๆนะดีไม่ดีไปสร้างแค่วัตถุ นะแล้วก็เอามากราบ วัตถุนั้นมายินดีกับมันแล้วไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยเราสร้างวัตถุบ้างเพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างคน คนสร้างชาติคนสร้างศาสนา นะศาสนาต้องเดินต่อไป นะข้างนอกมันเลวร้ายมากพ่อครูเตือนแล้วนะมีแต่ว่า ทุกคนไปเน้นที่เศรษฐกิจทุกเพราะเศรษฐกิจ นะ พ่อครูอยู่ในป่านี้พ่อครูไม่ได้ค้าขายแต่พ่อครูจับขึ้นมันได้นะ นะ เราทำบุญเนี่ย เรามาเปิดโอกาสให้ทุกคนมาทำบุญมาช่วยกันสร้างกองทุนเพื่อสร้างลูกหลานเรา ไม่ใช่ลูกหลานของฉันนะทั้งหมดเป็นลูกหลานเราหมดเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า นะไม่ว่าลูกใครอะไรท่านก็คือลูกลูกหลานเรานะ เรามาสร้างคนคนเขาก็จะสร้างชาติสร้างโลก สร้างศาสนา นะ แล้วพ่อครูก็ดูจาก ตัวเลขสำหรับพ่อครูเป็นแค่สมมุตินะพ่อครูหนีมันมาแต่ตัวเลขนั้นมันสะท้อนให้พ่อครูเห็นระบบ ปัญหา คลื่นเศรษฐกิจ นะ ตอนนี้พ่อครูไม่ได้ห่วงอะไร ห่วงญาติธรรมเราเลยที่ว่าทำมาหากินอยู่เนี่ย เราไม่ใช่เป็นคนผิดอะไร เศรษฐกิจโลกมันไม่ดีเศรษฐกิจเมืองไทยไม่ดีไม่ใช่เราเป็นคนทำ นะมันเป็นกรรมร่วม ใช่ไหม เมื่อเราไปฝากกับเศรษฐกิจปุ๊บเราเราสะดุดปุ๊บเนี่ย มีปัญหาแล้ว เราเองก็ยังประคองตัวเองยังไม่ได้แล้วจะมีส่วนเกินที่ไหนเนี่ยมาแบ่งปันนะ ตัวเลขมันฟ้องพ่อครูตลอดเวลาแต่บังเอิญว่าที่นี่ไม่เดือดร้อน นะ เราสำรวมระวังตลอด เราถึงมีเน้นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาเพียงแต่ว่าเมื่อคลื่นมันมันเกิดขึ้นเร็วมาก เห็นไหมบางคนไม่ไม่มาศูนย์ไม่กี่เดือนบอกโอ้ยศูนย์เปลี่ยนแปลงขนาดนี้มันยังช้ากว่าช้ากว่าไอ้คลื่นโลกคลื่นจักรวาลคลื่นเวรคลื่นกรรมมันเร็วมาก นะเราต้องช่วยกันประคองเรือลำนี้ให้มันเดินไปนะเราต้องพึ่งตนเองให้มากที่สุด ส่วนเราเปิดโอกาสให้ญาติโยมข้างนอกเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำบุญเราอันนั้นเป็นเรื่องผลพลอยได้ถ้ามีปุ๊บเราก็ทำความพร้อมให้ลูกหลานเราต่อไปนะเราต้องพึ่งตนเองให้เยอะนะก็ ช่วงนี้รู้สึกเขาจะเดินมาแล้วมั้ง ก็จะได้เวลาฉันเพลกันละ ก็สุดท้ายนี้บางท่านก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะแล้วก็ให้มีชีวิตอย่างสันติสุข หวังอะไรก็ได้สมหวัง นะให้ให้ทุกคนบรรลุมรรคผลนิพพานโดยไว